สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่รายการคิวทอง OnTv นะครับทาง ที-สปอร์ต Channel ครับ ตอนนี้ก็แปลกตาไปนิดนึงนะฮะ
ครับ
สำหรับในครั้งนี้เนื่องจากว่าเราเดินทางมาที่จังหวัดนครราชสีมา
ครับ แล้วก็วันนี้เรามาใช้ห้องประชุมนะครับของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครราชสีมานั่นเองนะครับ
ครับ ครับผมต้องขอขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับ
ครับ
เรามาในช่วงที่ต้องบอกว่าฝนเนี่ยกระหน่ำช้ำตมอย่างที่สุดเลย
ใช่ครับ
ไม่สามารถจะพาท่านออกไปข้างนอกได้นะฮะจริงๆแล้วเราอยากจะพาท่านในทัวร์โคราช
อืม ครับ
ตัวเราเองยังไม่ได้ทัวร์ไหนเลยนะฮะ
ครับผมก็อยู่ในที่สนามแข่งขันนะครับของเกมการแข่งขันสนุกเกอร์ชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี
ใช่ครับ ใช่
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั่นเองครับ
ครับผมแล้ววันนี้เราสองคนใครฮะ
ครับ <laughs> อ่าขอ
ลืมบอกอีก อันนี้คือบก.จุ้ยคิวทองครับส่วนผมบีแหลมสิงห์นะครับเอาละก่อนอื่นเลยไปดูช่วงแรกของรายการนะครับนั่นก็คือช่วงของ
ครับ
คิวสปอร์ต อัปเดตครับ คิวสปอร์ตอัปเดต สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย ท่านผู้ชมครับ คิวสปอร์ต อัปเดตนะครับโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชนและการกีฬาแห่งประเทศไทยวันนี้ทีมงานเรามาที่โคราช
ครับ โคราชนะครับอ่ะนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูความเคลื่อนไหวครับของเกมการแข่งขันสนุกเกอร์ชิงแชมป์ประเทศไทยครับ
อืม
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ
ก็เป็นไฮไลท์การแข่งขันนะครับเพราะว่าระหว่างที่รายการของเรากำลัง เขาเรียกว่าอยู่ในสายตาท่านเนี่ยการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศ
ครับ
กำลังแข่งขันกันอยู่
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยเราก็จะมาเสนอว่าท่านผู้นั้นเนี่ยเป็นใครแต่ไม่ใช่เต็งหนึ่งเนื่องจากฝันสระบุรีเนี่ย
ถูกต้อง
เขาเรียกรถพระป่าคว่ำตกไปแล้ว
ใช่ครับพ่ายให้กับทางสมชายกาสำรามนะครับ หรือ
ครับ
ชายสโหไปนะครับ ด้วยสกอร์
อืม
สี่ต่อสาม
ครับผม
นะครับ
วันนี้เราก็จะมีไฮไลท์ของการแข่งขันในรอบต่างๆมาฝากคุณผู้ชมครับ
Mind, I would like to lose. If you wouldn't care, I would like to leave. If you wouldn't mind, I would like to breathe. Is there another reason for you staying? Could you believe it? We knew stress the same. Here is another world that rhymes with shame. If you wouldn't mind, I would like to live. If you wouldn't mind, I would like to lose. If you wouldn't care, I would like to leave. If you wouldn't mind, I would like to breathe. Is there another reason for you staying? Could you believe it? We knew stress the same. Here is another world that rhymes with shame. Is there another reason for you staying? Could you believe it? We knew stress the same. Here is another world that rhymes with shame. You could do anything. If you wouldn't mind, I would like to go. If you wouldn't mind, I would like to lose. If you wouldn't care, I would like to leave. If you wouldn't mind, I would like to breathe. Is there another reason for you staying? Could you believe it? We knew stress the same. Here is another world that rhymes with shame. If you wouldn't mind, I would like to live. If you wouldn't mind, I would like to lose.
And if you wouldn't care, I would like to leave. And if you wouldn't mind, I would like to breathe. Is there another reason for staying? Could you believe you? We knew stress and strain. Here is another world that runs a shame.
เอาละฮะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันไปแล้วครับสำหรับไฮไลท์ของการแข่งขันในครั้งนี้ในรอบก่อนที่จะถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับ
ครับ
ส่วนในขณะเดียวกันเนี่ยสนุกเกอร์โลกก็แข่งขันอยู่ที่เซี่ยงไฮ้
ถูกต้องครับ
ครับเป็นเซี่ยงไฮ้มาสเตอร์ แต่ประเด็นที่แรงที่สุดของสัปดาห์นี้ ก็คือเรื่องราวของรอนนี่โอซูลิแวนครับ
อืม ใช่นะครับ ก็อดีตนักสนุกเกอร์มือหนึ่งของโลกชาวอังกฤษออกมาพูดถึง
อืม ครับ
การล้มของวงการสอยคิวโลกนะครับ
ครับ
ซึ่งรอนนี่บอกว่าเขารู้ใครล้มบ้างนะครับว่าเป็นแมตช์ไหนบ้าง
อืม
ซึ่งทำให้แบร์รี่เฮิร์นเนี่ยนะครับอดีตประธานสนุกเกอร์โลกนะครับ ต้องเรียกมาไต่สวนนะครับ
คือต้องเรียกเลยครับ เพราะว่าประเด็นเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องมาก ประเทศไทยเนี่ยถูกถูกดึงไปเกี่ยวด้วย
ถูกต้องครับ เพราะว่ามีคดี
อืม
สาม คดีด้วยกันของไทยเรานะครับ
ครับ
นะครับ ก็มี เอฟ นครนายกจนล่าสุดเนี่ยมี สอง คนก็คือแมนนครปฐมกับทางกรนครปฐม
ครับ
นะครับที่ถูกดึงเข้าไปเกี่ยวพ่วงกับเรื่องของคดีล้มคิวนะครับในครั้งนี้ซึ่งรอนนี่พูดในทวิตเตอร์ของตัวเองนะครับว่าเขารู้จนทำให้แบร์รี่เฮิร์นเนี่ยต้องถาม ซึ่งแบร์รี่เฮิร์นบอกว่าถ้ารอนนี่เขียนอย่างนั้นพูดอย่างนั้นนะครับรอนนี่ต้องมาให้นะครับปากคำ
คือต้องมาต้องมาบอก ถ้าคุณไม่บอกคุณพูดลอยๆเนี่ย เรื่องราวของวงการจะเสียหายมาก
ใช่ก็ถือว่าเป็นการผิดกฎของทางสหพันธ์นะครับบิลเลียดสนุกเกอร์โลกครับเพราะว่า
ครับ อืม
ว่าไว้คือว่าใครที่ทำให้ชื่อเสียงของสหพันธ์นะครับเกิดความเสียหายคนนั้นก็ต้องรับผิดชอบนะครับก็คืออย่างน้อยอาจจะมีการโดนปรับบ้างนะครับหรือโดน
อืม นั่นแหละ อืม โดนแบน
แบนนะครับซึ่ง
ตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่แบนตัวเองอยู่แล้ว
ทุกท่านนะครับ
ไม่ไม่ค่อยลงมาแข่งขันอยู่แล้ว
ครับ
อืม
ครับ
นี่แหละ เป็นเป็นประเด็นที่เราคงจะต้องติดตามนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์แบบนี้นะครับ มันจะสวนทางต่อการเจริญเติบโตของวงการสนุกเกอร์โลก
ถูกต้อง
เนื่องจากว่าปกติเนี่ยก่อนที่แบร์รี่เฮิร์นกับเจสันเฟอร์กูสันเนี่ยเข้ามาทำงานนะฮะ ก็ปรากฏว่าสนุกเกอร์เนี่ยเหลือแค่แปดรายการ แต่ตอนนี้เนี่ยทะลุขึ้นไปเยอะมาก
ถูกต้องครับ ยี่สิบเอ็ด รายการ
ครับผมนะฮะ
นะครับก็ต้องถือว่าเยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญคนสุดท้ายที่พูดไว้คือเจสันฟูกุสันประธานคนปัจจุบันเขาบอกว่าสิ่งที่รอนนี่โอซิแรนออกมาพูดนั้นถือว่า เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับกับวงการสนุกเกอร์แต่อยากให้ทางรอนนี่ออกมาพูดถ้ามันเป็นความจริงจะเกิดความโปร่งใสและความยุติธรรมต่อวงการสนุกเกอร์โลกต่อไปนั่นเองนะครับ
ครับผมนี่แหละฮะเรื่องราวของตรงนี้เนี่ยมันเป็นมะเร็งร้ายจริงๆนะครับอย่าลืมนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยมาเลเซียนะครับที่เติบโตด้วยฟุตบอลฟุตบอลลีกที่แข็งแกร่งเนี่ยต้องล่มสลายด้วยด้วยการพนันนะเราไม่อยากให้วงการสอยคิวต้องเป็นแบบนี้และที่สำคัญครับถ้าหากทุกคนเนี่ยรู้หน้าที่ของตัวเอง
ครับ ใช่ครับ
นักกีฬาโดยเฉพาะนักกีฬาไทยนะฮะจะทำหรือไม่ทำแล้วผมเชื่อเหลือเกินนะทุกคนเนี่ยเชื่อว่าคุณไม่ทำแล้วกัน
ใช่ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมครับเคารพในตัวเองนะฮะเคารพผู้ที่ให้การสนับสนุนนะฮะและที่สำคัญต้องเคารพต่อวิชาชีพของตัวเอง
ถูกต้องครับ
อ่านะฮะพักสักครู่ช่วงหน้าตัวต้นเรื่องเรื่องนี้มีครับ
ครับ
นะฮะเดี๋ยวให้บก.จุ้ยเล่าให้ฟังเขาคือไอ้หนูแก้มแดงซีเฟนลีสักครู่เดี๋ยวมากับคิวทอง OnTv ครับ
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง
ใช่ ใช้พลังงานเยอะที่สุดอ่ะ ก็ขี่ม้าเอาครับ
ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์
โอ้ยเครียด ประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ร่วมสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า ตั้งแต่วันนี้